โดนระเบิดระเบิด ฟ้า ฟ้าเคลียร์ฟ้าเคลียร์ ชาลีโดนตี
รถถังผมโดนล้อมตายแล้วคุณ โอ้
ระเบิดไปแดก ทีมเราตอนนี้กำลังทำได้ดีอยู่
บราโวเราไม่มีคนพอไง
ไปตีบราโวให้แตกก่อน เชี่ยโดน sniper โอเคเคลียร์ เฮ้ยออฟฟ้าโดนตีผมกลับไปออฟฟ้าก่อน
ไม่ไม่ไม่เพื่อเรายึดอยู่
ออฟฟ้า ฟ้าเคลียร์ออฟฟ้าเคลียร์ ชาลีโดนตี
รถถังผมโดนล้อมตายแล้วคุณ โอ้
ผม กำลังเข้าไปตีชาลี
บราโวได้แล้วป้องกันเท่านั้น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กำลังเข้าตีชาลี
โอ้โหตายพอดีเลย
คุณเข้าหรอ
<laughs> อยู่บราโวคนเดียว
เอ่อตอนนี้คุณเล่นอยู่ในเกมแล้วใช่ปะ
อยู่ในเกมแล้ว
อ่ะตอนผม ผมเข้า
รีจอยเข้ามาอีกรอบอะ
ตีจอยทำไงวะเนี่ย คุณออกมาได้ไหม
ไม่รู้ดิ
งั้นคุณเล่นให้จบก่อน
โอ้ยหลังบีเต็มคุณตามเข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวจะไปไหนได้นะ ไม่น่าจะเข้าตามไม่น่าจะตามไปได้เลย เต็ม fuck เชี่ยเต็ม กลางวงอะแต่ยิงยิงได้อยู่ อุรา
เอ็ม จี ดาว เอ็ม จี สี่สองดาว
ทราบ
อ๋อคุณตายเลยไม่บอก
ตาย เข้าที่ผมบอกเมื่อกี้ไงผมเข้าไปในวงอะ
อ๋อนึกว่าบอกนึกว่าบอกอยู่นั่น
เจอละตกข้าศึกตกข้าศึก
รถถังเรารถถังเรานำไปอัลฟาแล้ว
จ้าจ้า
อ่าตายแน่มึงอะนี่ ฟักฟัก เหี้ยนี่มาจากไหนวะเนี่ย
เล่นเกมอะไรกันอยู่อ่ะ
Enlisted
อ๋อ กะว่าจะมาบอกเรื่องไอ้นี่หน่อยว่า ธุระใหญ่มากเลย
ผมไปเข้าไปช่วยบีดีกว่า
ผมต้องไปต่างจังหวัดอะ
แม่งเอ้ย ตำแหน่งผมแม่งเพียบเลย
ผมก็เยอะ เข้ามาในบ้านตัวหนึ่ง
อืม
อยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะ ไม่ไม่มากกว่าหนึ่งตัวเต็มเลย
เออเห็นแล้ว
ห้าหกตัว
อันนี้มันเห็นผมเฉยเลย โอ้เกลียดบอทอะบอทมันชอบทำให้แบบ
เออ
บอทมันทำให้ผมแบบไอเวลาผมจะไปทำอะไรไม่ได้อะอย่างเช่นผมจะอยากยิงก็ไม่ได้ บอทแม่งเดินมั่วไปหมดอะ
เออ
เดินมาเป็นยิงกันเลย
รถถังพังในที่สุด
ถ้ามีเป็น commander อะไรเป็นแบบ squad leader จำมากเลยสั่งแต่ละทีมได้นะ
เออ
ทำเหมือนเขาอะ ทำอะไรตกไปแล้วมึง
ยึดได้แล้วแนวหน้ายึดได้แล้ว
โอ้ fuck ตกใจหมด เดี๋ยวรถถังรถถัง
โอเค
ทำไม
อยากได้ปืนต่อต้านรถถังมากเลย
มาก็ไม่ได้ อ๋อมันคือของ
Reload Reload
อืม
โอ้โหโซเวียต submachine gun โกงมากอะ
โอเคสุดยอด ซ้ายเคลียร์นะคุณตำแหน่งที่คุณยึด มันพวกมันมาแล้ว
เออยังยังผมเก็บได้อยู่ แต่กระสุนผมไม่เหลือแล้ว หาเก็บก็ไม่ได้ด้วย
ไม่เหี้ย จังหวะดันใช้ sniper เวลาไม่ต้อง อืมปืนกล
อืม
ตายตายเสีย ครับ อืม
แล้วคุณก็ใช่เห็นเป้าหมายใน mark ไหมรถถังจุดสีแดง
ระเบิดระเบิด
ไม่ไม่ไม่มีรถถังอยู่หลังคุณอ่ะ
โอเคโอเคครับครับ
เออ พันเพื่อสอง ด้านล่างหลังซ้ายของคุณอ่ะ
ฟังผมใช่ปะ
ใช่ใช่ในแผนที่อะจุดสีแดงอ่ะแต่ mark ไว้อ่ะหลังคุณเลย
เจอแล้ว
พังแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอ้
มีมีคนอยู่ตรงไหนเนี้ย
สะใจ เออเห็นอยู่เห็นอยู่ ผมผม reload นะ
ระวังโดนแน่เลยนะ อ๋อ
อ่าผมตายด้วย
ตอนนี้เรากำลังยึดได้นะ ผมให้มันดันไปแน่
อ่าไม่ เริ่มไม่ได้แล้วเริ่มไม่ได้แล้ว
จริงเหรอโอเคโอเคกำลังไป
คนมันโถมทหารมาเยอะเลย โอ้ฆ่าได้สามคนด้วย ที เอ็น ที
เยี่ยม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 
แต่ว่าคนยังไม่พอต้องการคนมานี่เพิ่มอ่ะเพราะว่าเราแพ้แล้ว
อ่าผมกำลังไป
ไม่เป็นไรหรอกมันช่างมันเราจะแพ้แล้ว โอ้คนไม่ไหว เยอะเกิน <laughs> โอ้โห